สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศหน้าประตู ช่วง ใกล้สิ2 ทุ่มพี่น้อง 1 ทุ่ม 50 กว่านาทีครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ทางในกำลังอีหลากำลังเศร้าเช็คครับ บรรยากาศหน้าประตูตอนนี้ครับพี่น้อง กินแล้ว กินซุปบักเขีย ซุปบักเขีย
ว่า ไปเขาก็ขายไป
บรรยากาศหน้าประตูครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น บ่ทันได้เริ่มเล่นนะครับของตาทุ่มกว่าครับ บ่ทันได้2 ทุ่มอยู่พี่น้องของตาเศร้าเช็คพี่น้อง ช่วง หัวค่ำครับมันมีฝนลงมาข้าวหนึ่ง และตอนนี้เรียบร้อยครับแปลนเอิดเติดบ่มีหยังแล้วครับมิดซีรี บ่ย่อยแม้แต่เม็ดเดียวตอนนี้ครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง เอามามาครับ โรงเรียนบ้านวังม่วงครับ เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิครับพี่น้องกำลังไหลลังไหลมาบัดนี้ บรรยากาศหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนครับ บรรยากาศหน้าประตูตอนนี้พี่น้องครับ บรรยากาศหน้าประตูครับพี่น้อง บัตรหน้างาน140ครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้อง FC กำลังทยอยมา พ่อใหญ่ เจ้าภาพครับ แล้วมันเบิ่งคนคือกันเจ้าภาพแล้วกันนะ พ่อใหญ่ฝรั่งประเทศ ออสเตรเลีย มาพี่น้องฝนเศร้าแล้วพี่น้องครับมาเลยมาเลย
อีกก็จังหัวกับ
ครับทยอยมาเรื่อยๆครับ
ฟังยังไงในมวนยัง
กำลังทยอยมาเรื่อยๆเด้
กราบสวัสดี
อ
FC แฟนคลับกับพี่น้องที่ รอชมการแสดง
ครับพี่น้องฟังเอาเด้อครับ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านครับเสร็จสับเจ้าที่เข้าที่ทางเป็นที่เรียบร้อย
ฝนเย็นเรียบร้อยครับบ่มีฝนดอกพี่น้องมาเด้อมาเด้อบ่มีฝนดอกครับ
ครับจากนั้นก็อย่าลืมครับเมื่อแรกนี้ก็มวลน้ำกันกับทีมงาน
มวนสอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสร้างสรรค์ความมวลสื่อกับพี่กับน้องนำเอาวัฒนธรรมอีสานในรูปแบบหมอลำเพลินครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยมาฝากพี่ต่อน้องทางเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องทางบ้านไกลบ้านไกลครับอย่าลืมครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ
เริ่มทยอยมาหนาตาเรื่อยๆพี่น้อง บัตรหน้างาน140 บาทครับพี่น้อง
วันนี้บรรยากาศดีมากไม่ร้อนอบอ้าวครับบรรยากาศสบายๆครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในมากครับผม
อากาศเย็นแล้วเริ่มเพราะว่าฝนตกเศร้าเรียบร้อยแล้ว
ด้านในครับเราจะมี
ผ่านไปแล้ว วางช่วง5-6 โมงแรกก็แห้งเติบอยู่ฝนครับ
เสื้อยืดครับเป็นแบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งครับเอามาฝากพี่ฝากน้องในทางเขาครับสอบถามได้เด้อครับราคาไม่แพงครับราคาสบายๆครับผมใส่แล้วเก๋ใส่แล้วเท่หลากสีนะครับ
ประมาณ 5 โมงนี่แหละครับ ตกแห้งเติบอยู่ครับแต่ตอนนี้ขาดเม็ดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทาง ถนนครับว่ามีพี่น้องมา หลายส่ำใด
พี่น้องสามารถเลือกได้ครับมีกันหลายๆไซส์ครับมาให้กับพี่น้องราคาไปสอบถามได้เลยครับราคาบ่แพงครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ถือว่าเป็นช่วง มันประทันเด็กเนาะพี่น้องของตั้ง2 ทุ่มหนึ่งเนาะของตั้งเริ่มนะ
ครับ พี่น้องทางชัยภูมิครับพี่น้องจากไกลจากไกลเด้อ
นี่ครับกำลังหอบสาดหอบเสียมา ไปปูสาดเนี่ยไปปูสาด
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับให้กับทีมงานครับได้พักหลับนอนครับหนึ่งคืนเดินทางจากเพชรบูรณ์ครับมาฮอด
ไปปูตอนนี้ก็ท่านอยู่ดอกคนเทิงผ่ายาง <laughs> เทิงผ่ายางเทิงสาดไป มาคือสิไปป้าอ้อยแท้ไหม มาคือสิไปตัดอ้อยแท้
ได้พักอาศัยกับทางคณะครูบาอาจารย์ครับ
เอาปานนั้นล่ะฮะฝนตกแล้ว โอ้ยสุดยอดเมียเขียวนั่นละ
และก็ ขอบคุณพี่น้องจากไกลจากไกล
ยอดสุดยอด เอาไป
ท่านมีสหอทุนวะ
ฝนมีฮอดผ้ายางไปนี่บ่ย่านดอกฝนตกก็ได้
มันยังมาตกมื้อนี่จ้า
เออมันก็มาตกอันนี้มันเย็นดีเด้
เอาแจ้งไปยังศิลปินด้วย
เดี๋ยวมันเย็นดีครับ
ครับ วันนี้ ทางเจ้าภาพทางคณะกรรมการแจ้งมาว่าเวลา 21 นาฬิกาคือเราทำการแสดงเลยครับไม่มีการกล่าวเปิดงานครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณครับคณะครูบาอาจารย์
กำลังทยอยกันมาครับพี่น้อง
ครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยครับ สำหรับวันนี้ถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับทำการแสดงทันทีพี่น้องอยู่ภายในบ้านครับผมเสร็จสับจากกินข้าวกินปลาแล้วก็ครับอย่าลืมจูงมือบุตรจูงมือหลานมาสนุกสนานกับหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เศร้าเช็คเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ได้รับสัญญาณจากคือยังพญาหลอดว่าพอหลอดบอกว่างันครับว่า
ครับฝากพี่ฝากน้องน้ำเด้อ
3 ทุ่มเล่นเลยว่ามีการเปิดงานครับ
กับรูปแบบหมอลำเพลิน ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมงานที่รองรับเจ้าภาพนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับฝากกับพี่กับน้องเอาไว้จากนั้นฝากวันที่ 17 กรกฎาคมครับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อครับเข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นฝากไปกับแฟนๆนำครับ
เอามาครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับ โรงเรียนบ้านวังม่วงนะพี่น้องมา อากาศเย็นสบายดีครับหลังจากฝนตกแล้ว
ทางชัยภูมินี่ก็ได้ข่าวว่ามีผู้เหมาหลอกให้อยู่ครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับดูกัน ให้สนุกสนานครับดูแล้วมีความรู้ดูแล้วมีสาระกับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินทร์ครับเดินทางมาสร้างสรรค์บรรยากาศความสนุกสนานความม่วนซื่นให้กับพี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันเอารีบเร่งเร็วไว้ครับผมเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจครับอีกไม่นานเกินรอการแสดงของพวกเราก็จะได้มอบความสุขให้กับแฟนๆพี่น้องเขามาแล้วครับผมอยากได้เสื้อสวยๆ
ประตูทางเข้าครับนี่ ซื้อหยังเฒ่าผีปอบ
ปลาหมึกหวานว่าซั่นบ่เคยกินเลยกินแล้ว
ครับหลากสีหลากสไตล์ครับติดต่อสอบถามได้นะครับ
เนี่ย โอ้
ค่อยว่ามันเนื้อแห้ง
ราคาไม่แพงครับสอบถามได้ครับขอบคุณน้ำดื่มจากทางเจ้าภาพด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับน้ำดื่มที่มอบให้กับอาจารย์นักดนตรีครับ
มาเถอะ ว่ามันสิ้นแหง
ได้ยังกินข้าวแล้ว
ดื่มแล้วดีดื่มแล้วมีแห้งเพิ่นว่าธรรมดาได้เนาะคนคัน
แล้วก็กินไปกินบ้างแรงก่อนไปกินอัน ซุปบะเขียเนี่ย
กระหายน้ำมาก
ข่อยอิ่มอยู่เนี่ยข่อยไปกินซุปบะเขีย
น้ำแซ่บๆมีแห้งหลายทีเดียว
เพิ่นบ่ให้
ขอบคุณมาก เจ้าของน้ำเพิ่นจักซื้อยังลืมเลย <laughs> ขอโทษหลายๆครับผม
บรรยากาศทางหน้าประตูพี่น้อง
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณFC ครับพ่อแม่ที่มารอการแสดงครับไปแล้วครับฝนก็มีดอกจากนี้ไปฮอดสว่างครับอยู่น้ำกันสอดแจงจังปางกับบรรยากาศดีๆกับสถานที่ดีๆเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
มาครับพี่น้องครับ
โอ้ยนะครับ นำใจไมตรีกับพี่น้องทาง ชัยภูมิพี่น้องทางเกษตรสมบูรณ์ครับผมเอาช่วงนี้ฟังเพลงครับผมจาก
มาอาจสิมาเด็กเด้อพี่น้องเพราะว่าหัวค่ำก็
ทางเครื่องเสียงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ถือว่ายังบ่ทันหลายปานใดครับผู้กำลังทยอยกันมาอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมจังติดตามกันคลิปหน้าครับว่าสถานการณ์ พี่น้อง FC สิมาให้กำลังใจหน่อยหลายส่ำใดครับเดี๋ยวรายงานให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ได้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีบ๊ายบายปุ้นๆ